เพราะว่าจริงๆโลกของคนตาบอดหลายๆทีเนี่ยมันเต็มไปด้วยเสียง
โฟกัส
อย่างเวลาที่เราออกแบบอะไรต่างๆให้คนตาบอดเนี่ยเราจะนึกถึงเสียงก่อนอย่างนาฬิกาพูดได้
โอ้ โอ้
อ่ะเครื่องคิดเลขพูดได้คอมพิวเตอร์เนี่ยใส่โปรแกรมออกไปอ่านจอภาพให้มันพูดได้
โอ้
คือทุกอย่างมันจะพูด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 เต็มไปหมด
โอ้
เออเหมือนรายการพูด <laughs> อ่า
<chuckles> รายงานพูดมาก <chuckles> ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีช่วงเวลาที่เราได้เงียบอยู่กับ
เออ
อยู่กับความคิดข้างในเราอยู่กับใจของเราเลย
โอ้
พลอยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆ ไอ้จังหวะที่เราวาดรูปหรือเขียนด้วยลายมือจริงๆพลอยก็ไม่ค่อยได้เขียนแล้วนะช่วงนี้หมายถึงว่าเขียนด้วยลายมือเนี่ย
โอ้ โอ้
ก็ก็รู้สึกว่า เออมัน มันเหมือนกันที่เราได้พักอะ พักจากเสียงอะไรหลายๆอย่างพักจากความวุ่นวาย อะไรหลายๆอย่างกลับมาอยู่ที่
โอ้
ภาพ ในหัวอยู่ที่มือ ที่เรา ค่อยๆลากเส้นไปแล้วก็ค่อยๆเกิดเส้นขึ้นมาบนกระดาษให้เราลากตามอะไรเงี้ยมันมันมันนิ่งจริงๆสงบจริงๆ